ทูเจแฮนด์เมด Knitting และ Crochet กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับ ทูเจแฮนด์เมด Knitting และ Crochet กันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็จะมาต่อกันที่ช่วงลดสะพายแล่งนะคะ เราจะมาต่อกันแถวที่ เก้าสิบ นะคะ โดยด้านนี้จะเป็นด้านที่เราลดช่วงแขนนะคะ แต่ตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องลดนะคะ โดยห่วงแรกเราจะขึ้นด้วยเพอนะคะ หลังจากนั้นก็ขึ้นลายนะคะ เพอสอง นิดสี่ แล้วก็เพอสี่ นิดสอง ถักซ้ำจนจบแถวนะคะ แถวที่เก้าสิบเอ็ดนะคะ ลดช่วงสะพายแรกนะคะ ลดสามห่วง หนึ่ง สอง สาม หลังจากนั้นก็ถักตามลายไปนะคะ นิดสาม แล้วก็เพอสาม แล้วก็นิดสามนะคะ เราจะลดสามห่วงตรงช่วงสะพายแล่งนะคะ นับอันนี้ด้วยนะคะ ลด ลดทั้งหมดห้าครั้งนะคะ ห้าครั้งนะคะ ตอนนี้เราอยู่แถวที่เก้าสิบเก้าแล้วนะคะ เหลือห่วงในไม้สามสิบห่วงนะคะ หลังจากที่ หลังจากที่เราทำการลดสามห่วงห้าครั้งแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะถักแถวที่หนึ่งร้อยนะคะ แถวที่หนึ่งร้อยนะคะ เราจะเริ่มถักด้านที่ เป็นขอบแขน ตรงนี้นะคะ นิดสี่ เพอสอง นิดสอง เพอสี่ ถักซ้ำจนจบแถวนะคะ แถวที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะคะ ลดตรงช่วงสะพายแล่งนะคะ ลดสองห่วง ถักตามลายนะคะ นิดห้าเพอหนึ่ง แล้วก็นิดหนึ่งเพอห้านะคะ ถักซ้ำจนจบแถวนะคะ โดยเราจะลดสองห่วงนะคะ รวมอันนี้ด้วยนะคะ ลดทั้งหมดเจ็ดครั้งนะคะ ตอนนี้นะคะ เราถักมาถึงแถวที่หนึ่งร้อยสิบสามแล้วนะคะ เราลดสองห่วง ทั้งหมดเจ็ดครั้งแล้วนะคะ ตอนนี้เหลือห่วงในไม้ทั้งหมด สิบหกห่วงนะคะ ต่อไปเราจะมาถักแถวที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะคะ นิดสอง เพอสี่ นิดสอง เอ่อ นิดสี่ เพอสอง แล้วก็นิดนะคะ แล้วก็ นิดทูทอล์กนะคะ แถวนี้เราจะเหลือสิบห้าห่วงนะคะในไม้ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าค่ะ แถวที่หนึ่งร้อยสิบห้านะคะ เราก็จะลด หนึ่งห่วงเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นถักตามลายนะคะ นิดสาม เพอสาม นิดสาม เพอสามนะคะ แล้วก็นิด ตอนนี้เราจะมีทั้งหมดสิบสี่ห่วงนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ หลังจากนี้เราจะถักตรงขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไม่ลดทั้งบ่าแล้วก็ไม่ลดแขนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาต่อใน clip ถัดไปนะคะ อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ